วิทยาศาสตร์เรื่องของเสียง เรื่องของเสียงเนี่ยมันก็คือ สิ่งที่เราได้ยินที่เราได้ฟัง รอบๆตัวเรานั่นเอง มาหาความรู้เกี่ยวกับเสียงกันดีกว่า เสียงเดินทางในรูปแบบของคลื่น ก็คือเหมือนกับคลื่นในน้ำนี่เอง มันเป็นคลื่นชนิดหนึ่ง เวลามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันทำเสียงขึ้นมานะ เสียงมันจะส่งแรงสั่นสะเทือนผ่านอากาศไปยังหูของเรา หูของเราเหมือนกับเครื่องจักรพิเศษเลยที่มันจะจับคลื่นเสียงไว้ ขนเส้นเล็กๆ แล้วก็เส้นประสาทที่อยู่ข้างในหูเรามันจะเปลี่ยนการสั่นสะเทือนของคลื่นเนี่ยไปบอกสมองเราว่านี่มันคือเสียงอะไร เสียงจะดังหรือจะเบาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับขนาดของการสั่นสะเทือนนั่นเอง ถ้ามีการสั่นสะเทือนมากมันก็จะดังมาก อย่างเช่นตีกลองเนี่ยมันมีแรงสั่นสะเทือนมากมันก็จะดังมาก ส่วนเวลาเรากระซิบนะ แรงสั่นสะเทือนน้อยมันก็จะเบา เสียงก็มีโทนเสียงด้วยนะ ซึ่งมันก็มีแบบโทนสูงหรือต่ำตามเสียงนั้นๆ อย่างเสียงนกร้องมันจะเป็นเสียงสูง เพราะว่ามันมีการสั่นสะเทือนสูงแล้วก็รวดเร็ว ส่วนเสียงกลองเนี่ยมันก็จะมีการสั่นสะเทือนต่ำ มันก็จะต่ำกว่า คราวนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าวิทยาศาสตร์ของเสียงคืออะไร แล้วเสียงมันมายังไง เราก็สามารถจะชื่นชมเสียงดนตรีเสียงพูด และเราก็สำรวจเรื่องเสียงกันต่อไปอีกนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ